ที่ศรีราชาครับเทศบาลเมืองศรีราชามีการเตรียมมอบของขวัญปีใหม่ ซึ่งมีการคาดการณ์กันครับว่าทางเดินลอยน้ำที่เกาะลอยโฉมใหม่จะเสร็จภายในปลายปี 66 นี้ครับ นายฉัตรชัยทีมกระจ่างนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาท่านเปิดเผยบอกว่า โครงการเกาะลอยโฉมใหม่ รวมไปถึงสะพานลอยน้ำเฟสที่ 1 แล้วก็เฟสที่ 3 ซึ่งกำลังจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปลายปี 2566 นี้ มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชาวศรีราชา ซึ่งจะเป็นจุดท่องเที่ยวที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ในส่วนของโครงการที่จะเป็นจุดเดินชมวิวสะพานกระจกหรือว่าสกายวอล์กเนี่ยก็จะก่อสร้างด้านหลังวัดเกาะลอย ยื่นลงไปในทะเล พร้อมกับมีร้านอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็จุดจำหน่ายของที่ระลึกสินค้าโอท็อปของชุมชน ใช้งบประมาณในการก่อสร้างรวมประมาณสัก 132 ล้านบาท คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงต้นปี 2567 ครับ
กำลังเร่งให้พี่น้องประชาชนชาวศรีราชานะครับ ก็คือโครงการเกาะลอยโฉมใหม่ทั้งเฟส 1เฟส2นะครับก็จะสำเร็จลุล่วงประมาณปลายปี 66ก็คาดว่าจะเป็นสวนสาธารณะหรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ มีความสำคัญต่อไปในอนาคต ตลอดจนมีความสวยสดงดงามนะครับ สมกับเป็นเมือง ศรีราชา แล้วก็จะมีโครงการ ทางเดินลอยน้ำนะครับในเฟสที่ 1แล้วก็ในเฟสที่3นะครับ ก็จะ เป็นเรื่องใหม่นะครับเป็นจุดในการให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาเช็คอิน เข้ามาท่องเที่ยวต่อไปในอนาคต แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในระหว่างการประสานงานในเรื่องของโครงการสกายวอล์กก็คาดว่าการประสานงานต่างๆ ก็จะเสร็จลุล่วง แล้วก็ คาดว่าโครงการต่างๆเนี่ยก็จะเสร็จภายใน